หวัดนครพนมกันดีกว่าตามพี่หญิง
ค่ะ
ธิติกานต์ไปค่ะบอกเลยว่าไปถึงที่แหล่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น
อ้อ
มันมีเรื่องราวชวนขนลุกเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะระหว่างที่ไหว้พญาศรีสัตตนคราชอยู่นั้น
เล่ามาอืม ค่ะ
มีสิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจริงๆ
ว้าว
เรื่องราวเป็นแบบนี้คือล่าสุดเนี่ยพี่หญิง ธิติกานต์พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวรวมถึงสายบุญต่างๆเดินทางไปที่ลานพญาศรีสัตตนคราชค่ะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัด
อืม
นี่แลนด์
นครพนม
อ๋อแลนด์มาร์กเลย
มาร์ค
ใช่
แต่วันนี้เรือนขวัญดูสิภาพท้องฟ้ามันโปร่งใสมาก
สวยนะ
แล้วมันตัดสลับกับพญาศรีสัตตนคราช
โอ้โหมันสวยงามนะ
โอ้โหมันเด่นชัดมากแสดงว่ามันต้องมีเลขเอ้ยไม่ใช่มันต้องมีเรื่องราวปังๆใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนแจ๊กกะลีนเมฆข้างหลังเหมือนส่งพญาเหมือนส่งพลังให้กับพญานาคเลย
เอาเหรอ เออ
คุณผู้ชมเนี่ยเขาถือฤกษ์ดีเวลา 9:45 น.ตั้งโต๊ะบวงสรวงองค์ปู่พญานาคพร้อมกับถวายนางรำจำนวน19คน
19คน
19เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะงานนี้พี่หญิงก็ยังถือโอกาสได้ถวายเสียงให้กับองค์ปู่ด้วยซึ่งถือเป็นความตั้งใจของพี่หญิงที่อยากจะมากราบปู่ค่ะ
จดก่อน อ๋อรำร้องไปแบบนี้เออ
คุณผู้ชมและไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะผู้จัดการส่วนตัวของพี่หญิงเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าผู้สื่อข่าวของเราในระหว่างที่พี่หญิงร้องเพลงอยู่นั้นก็มีพรีเซนเตอร์แล้วก็ละครติดต่อเข้ามาแบบงงๆลำๆอยู่ร้องๆอยู่ผู้จัดการรับโทรศัพท์
อ๋อ โทรศัพท์ดังโอ้ย
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยสิ
อ้าว
มาเล่นละครให้หน่อยสิโอ้โห บุญเห็นทันตาจริงๆ
ว่าดีอะไรกันขนาดนั้น
เออ
หรือว่านี่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ขององค์ปู่ที่ทำให้มีงานติดต่อเข้ามาแบบทันทีทันใดเลยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้เรียกว่าบุญมาแบบทันท่วงที
ใดๆก็คือความตั้งใจที่แกจะไปกราบไหว้กับองค์ปู่นั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ยังค่ะยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมพี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยว
เอ๊ะไปเที่ยวทะเล
ทะเล
เออ
ไปจังหวัดพัทลุงกันดีกว่าตามลูกทุ่งสาวแดนใต้เปากิ่งการอาสยามไปร่วมพิธีบวงสรวงไหว้ครูโนราค่ะตามพิธีของคนใต้แล้วกันเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้พิธีบวงสรวงครูหมอโนราหรือที่พี่น้องชาวใต้ชาวจังหวัดพัทลุงเขาเรียกว่าทรงตาหลวงคล้ายๆกับพิธีทรงเจ้าค่ะดูตามภาพไปเลยแต่พิธีตาหลวงเนี่ยมันเป็นพิธีของชาวใต้จะเป็นที่นิยมทำในช่วงเดือน
อืม อ๋อ ค่ะ
6 ถึงเดือน 9 ที่ทำพิธีได้นั่นเองซึ่งปีนี้น้องเปาเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานโดยนำผลไม้9ลูก
อา9 อีกแล้ว
แล้วก็แอปเปิลอีก3ลูก
อืม
3993
อา อุ๊ยหมูตัวใหญ่มาก
ส่วนเลขจากผ้ายันในงานก็คือคุณผู้ชมดูนะมีหลายเลขนิดหนึ่ง
ค่ะโอ้
962
โอ้อาจารย์แกเขียนแบบนี้เลยเหรอ
674
962 674
74 และ 59
74และ59ใดๆ9เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะใครเห็นข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นบุญก็แล้วกัน
เออ อืม ค่ะ
บรรยากาศในงานคนมีแบบอาการแปลกๆไหม
เห็นเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าอีกใช่ไหม
เธอ นี่อยู่ดีๆน้องเปาโชว์ลีลาร่ายลำ
โอ๊ยๆๆๆๆ
คล้ายๆกับนี่ดู
โอ
ซะก่อน้
เต้นแบบนี้เลยเหรอ
คือน้องเขาตั้งใจไปเนี่ยคือน้องก็เป็นคนชาวใต้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าน้องก็ไม่ได้มีการทรงซ้อมหรือว่าเตรียมตัวที่จะไปรำในงานนี้มาก่อนอยู่ดีๆคุณผู้ชมค่ะเนี่ยน้องก็ลุกขึ้นมาไล่รำคล้ายกับโนรารำยังไงอย่างนั้นเลยซึ่งผู้สื่อข่าวเราไปยังน้องนะน้องเปาเนี่ยเขาก็บอกว่าหนูไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าโอ๊ยท่านี้มันมาจากไหน
อา เออ
ถามน้องมาน้องไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
มันมาเองอ่ะคุณผู้ชมบังคับตัวไม่ได้
แต่ สีหน้าสีตาหน้าเน้อก็เป็นแบบว่าเหมือนครูรำอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็จริงจังอยู่นะ
เออ
นะคะซึ่งตามความเชื่อคนใต้คือครูโนราเขามาเข้าทรงนั่นเองคุณผู้ชมอันนี้แล้วแต่ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเนาะ
เออดีนะ อ๋อ ค่ะ
ยังค่ะเราปิดท้ายกันดีกว่ากับอีกที่หนึ่งลูกทุ่งสาวเวียงนฤมล
นี่
ชาวเน็ตนะแห่ซูมคลิปซูมคลิปซูมยังไงแหมตัวเลขเป็นแผงอย่างนี้ไม่ให้ซูมได้ไงคุณผู้ชม
อา แกไปอุดหนุนพ่อค้า
แล้วก็คอมเมนต์ถามว่าเลขอีหยังเนาะอยู่ในมือเจ้านะ
อา
หลังลูกทุ่งสาวพุ่งไปที่แผงลอตเตอรี่ค่ะพร้อมกับจิ้มซื้อทันทีจำนวน5ใบเพราะว่าน้องเนี่ยเขาก็หวังไม่เยอะหรอกแค่อยากจะถูกรางวัลที่1
ค่ะ เท่าไหร่อ่ะ5 ใบก็30
อืม
ล้านแล้วนะ
ก็ 30 ล้าน
อ๋อไม่เยอะโอเค
เออใบละ6 ล้านอะเออ
นะคะแต่ว่าซูมแล้วซูมอีกนะคะตะแคงซ้ายขวานะก็มองไม่เห็นสักทีไม่ต้องหมดหวังคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านและไปดูซิเลขที่น้องเขาซื้อก็คือ
ค่ะ อืม อืม
อุ๊ย9มาอีกแล้ว
694 นั่นไง
9อีกแล้ว
เมื่อกี้93นี่94นะ
มี 9จ้ะ97ด้วย
เออ จ้ะ
นี่
694กับ
อืม
97คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นตัวเลขที่น้องเวียงชอบนะคะในงวดนี้
ค่ะ เออ จดกันไว้นะคะวันที่16สิงหาคมเจอกันค่ะ
ค่ะ